ดูดวงชาวราศีกุมภ์ เลิกคุยทั้งอำเภอ ดวงนี้เอาจริงนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ นะผมหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางสะดุ้งมารนะปางปราบมารนั่นเองนะผมครับเหรียญกันนี้เขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมนะครับเวลาท่านดูดวงกับหมอซันเนาะครับถ้ามีตกตำแหน่งไพ่ไม่ดีหมอซันก็จะบอกว่าให้คุณไปถวายพระปางสะดุ้งมาร5นิ้ว นะพระไตรจีวร นะผมสังฆทานนะถวายแก่พระสงฆ์นะผมเพื่อต่อรองกับนะสิ่งเหล่านี้แผ่บุญให้กับเขาไปนะครับและให้ท่านพบเหรียญปางปราบมารปางสะดุ้งมารหรือเหรียญแก้กรรมเนี่ยพบติดตัวไว้นะครับเอาไปวางไว้เฉยๆไม่ได้นะพบติดตัวไว้เพื่อสิ่งเหล่าต่างจะไม่ได้ไม่เข้ามาใกล้ นะผม250บาททักไลน์มา sunny4289 ส่งฟรีนะจ๊ะ นะผมโลส่งแล้วเป็นเหรียญเก่านะครับผมแต่ว่าเป็นอาจจะไม่ใช่เหรียญนี้นะเพราะว่ามีอยู่เหรียญเดียวนะเป็นหมายถึงมีแบบละเหรียญนะผมนะแต่ว่าหมอซันจะหยิบส่งให้แล้วส่งให้ท่านถ่ายรูปให้ดูก่อนนะจ๊ะ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอาจริง อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เอาจริงเอาจังจนประสมเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมการส่งมอบเรื่องราวต่างๆการพลิกเปลี่ยนแปรผันจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune นะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งที่ดีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับดวงสุขสมหวังดังใจหมายจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จแต่ว่ายังไปไม่สุดทางนะจ๊ะ นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับดวงชะตานี้นะตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่ง High Purpose นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตานะครับดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นหมอซันจะแนะนำให้ท่านไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผมในวันปีใหม่ไทย ผมไปกราบไหว้เก้าวัดเก้าวาเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างท่านนะผมตกตำแหน่ง High Purpose สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกตำแหน่งตัวท่านเพราะฉะนั้นทำอะไรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ดวงชะตาเจริญแน่นอน นะครับดวงชะตานี้การพลิกเปลี่ยนแปรผันปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาบอกได้เลยว่าไปไหนใครก็รักตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ค่อยๆเก็บเกี่ยวค่อยๆประดิษฐ์ประดอยค่อยๆริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมหนึ่งเหรียญใหญ่เบอเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตากำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ หนึ่งดาบเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าต้องมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจอย่างน่ากลัว ครับมีการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นมีการจัดหนักจัดเต็มการเปลี่ยนแปลง ด้วยบุญกุศลวาสนาไม่นานไม่ช้าก็ตกตำแหน่งเดอะซันปักธงรอเตรียมตัวนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเอ็มเพส ทุ่งข้าวเหลืองอรามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นแปลว่าดวงนี้กำลังจะไปได้สวย นะผมแต่ปัญหาต่างๆถ้ามาไม่ดีท่านก็ต้องหยุดเพราะว่าดวงนี้เอาจริง นะครับเลิกคุยทั้งอำเภอก็คือเลิกคุยกับคนที่ไม่จริงใจด้วย นะผมคนจริงใจก็ยังคบต่อไป นะผมแต่ดวงชะตาของท่านถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงว่ามันอาจจะเกิดอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าการกระทำที่มุ่งมั่นให้ประสบความสำเร็จแต่อาจจะพลาดพลั้งโดนตัวเองก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตานะผมฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวการชิงไหวชิงพริบต้องอยู่ให้เป็นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ปัญหาต่างๆเข้ามาไม่ใช่เรื่องของเราก็ไม่ยุ่ง นะผมเพราะว่าอยู่เป็นนั่นเอง ครับดวงชะตานี้ตกตำแหน่งแปดไม้เท้าให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามุ่งไปเต็มกำลัง ครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาการที่ท่านยืนหยัดต่อสู้การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ น้ำมูลบังเกิดขึ้นมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านต้องอยู่ให้เป็นเพราะฉะนั้นดวงนี้จะต้องทำยังไง ครับดวงนี้อดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆและใช้มนต์เสน่ห์ของท่านเพื่อจะทำธุรกิจการงานการเงินการค้า นะผมไปไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาเขาจะได้ทำงานธุรกิจการค้ากันยาวๆ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนายังถือดาบตั้งขึ้น เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตาสับสนงงงวยปัญหาต่างๆที่ใครกลั่นแกล้งท่านมันจะย้อนกลับไปหาคนนั้นเองเพราะนั้นอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยนะผมจะนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ บังเกิดการส่งมอบถ้วยทองอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร โชคชะตาบุญกุศลชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว สิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นท่านจะได้นะครับค้นพบได้พบได้เจอ partner ที่ดีได้เจอคนที่ใช่ ถ้าเป็นธุรกิจการงานการเงินคุณอาจจะได้เจอคู่ค้าที่ดีนะครับซื้อขายกันยาวๆนะครับผูกขาดกันยาวๆนะครับผมได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับ The Magician บังเกิดขึ้นสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนั้นอดทนหน่อยการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดูบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงนี้นะผมไม่นานไม่ช้านะผมท่านจะได้มีรายได้สูงเป็นพิเศษขอทำนายว่าดวงชะตาจะเป็นไปตามนี้ นะผมปัญหาต่างๆที่ท่านแบกภาระไว้นะผมยังแบกไหวนะครับผมเพราะฉะนั้นรายได้จะสูงกว่านี้แน่นอนในโชคชะตา นะครับจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดหมดหนี้หมดสินดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะผมเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีดดาบปักลงมาเต็มตรงกลางใจแต่ว่าเรื่องราวต่างๆอาจจะเป็นธุรกิจการงานการเงินที่โดนหักหลังเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งดวงชะตาของท่านนะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขจะได้รับข่าวดีใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาขอเบอร์แลกไลน์เข้ามาส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้กับท่านเพราะฉะนั้นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วถึงเวลาแต่งงาน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเราจะตีความอย่างนั้นก็ได้นะ ครับผมเพราะฉะนั้นเทวดาส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ